ก็กลับมาอีกคลิป อันนี้น่าจะสุดท้ายของโน้ตสี่ชิ้นนะครับ ก็ขอแก้ตัวนิดหนึ่งนะครับ เมื่อผมใส่โน้ตทั้งหมดแล้วมาคลิกดูว่าเพลงนี้มันย้อนย้อนไปที่ ที่ไหนครับ ที่ ท่อน C นะเทคโนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า ดี ซี นะครับ Da Capo or Coda ก็คือย้อนต้นไม่ใช่นะครับ ต้องย้อน Coda ต้องย้อน Segno นะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี้ผิดนะครับ อ่าก็ก็คลิก คลิกด้านบนนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ text นะครับ เลือกไปที่ Alter System Text นะครับ แล้วก็เลือก repeat จากนั้นคลิกไปที่ด้านบนไฟกระพริบนะครับ คลิกซ้ายนะ แล้วจากนั้นคลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ เราต้องไป the segno or coda นะครับ the segno หมายถึงว่าย้อนไป segno จนถึง coda แล้วก็ลง coda สองเลยนะครับ เงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ดึงมาข้างล่างนะครับ นักดนตรีก็จะอ่านได้ละนะครับ อันเล่นๆไปมาเจอ ไป segno ปั๊บใช่ไหมครับ เล่นมาถึง coda แล้วก็ลง coda สองเนี่ยครับ อันนี้ก็ ก็จะเป็นภาพรวมของ โน้ต record นะครับ นี่ใส่เนื้อไว้หมดละนะ จากนั้นการจัดห้อง จัดหน้าต่างนะ เพื่อจะเพื่อเตรียมการปริ้นนะ ไปที่นี่นะครับ มุมขวานี้นะครับ เมื่อกี้เราดูหน้า full score คือหน้าที่เราพิมพ์โน้ตอยู่นะครับ เราไปหน้าที่ unnamed นะครับ หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่ เราจะเห็นว่าเราเวลาเราจะปริ้นเนี่ยมันก็จะ เหมือนหน้า เอ สี่ นะครับ ลองลองไปดูว่าตำแหน่งไหนที่มันต้องจัดบ้างนะครับ อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ จบนี้ไหมขยับได้ จัด segno นี้มันอยู่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้หรอ ไม่ดูได้แค่นี้ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาเราจะปริ้นก็ปริ้นได้ แล้วก็เวลา Export นะครับ จะสอนวิธีการ Export เป็นไฟล์รูปภาพและ พี ดี เอฟ นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ Export เอา พี ดี เอฟ ก่อนนะครับ เราสามารถ หน้าสกอร์ก็ได้ หรือว่าหน้า part นะครับ one file นะครับมันคือหมายความว่าที่หน้าเราจะพร้อมปริ้นเมื่อกี้นะครับ หน้า part เราก็เฉพาะหน้า part อย่างเดียวนะครับ ไฟล์จะเป็นรูปแบบ พี ดี เอฟ นะ browse เข้าไปที่ไหนนะครับว่าเอาผมไว้ที่ desktop ตั้งชื่อก็ได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ export ลองไปดูนะครับ ไหน หนึ่งสองสามสี่เราอยู่ไหนนะครับ โอ้ เออ นี่ อันนี้ครับ พี ดี เอฟ ที่เรา Export ออกมานะครับ เราก็สามารถส่งไฟล์งานเหล่านี้นะครับ ให้นักดนตรีปริ้นใช้งานได้นะครับ อาจจะตรวจเช็คแบบ พี ดี เอฟ นี่อีกทีว่าไม่ถูกต้องหรือเปล่า ยังขาดอะไรหรือเปล่าหรือไม่นะครับ ลองเช็คความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการ Export อีกแบบหนึ่งคือรูปภาพนะครับ ก็เหมือนเดิมไฟล์ Export กราฟิกนะครับ จากนั้น graphic format ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นพวก พี เอ็น จี หรือ บี เอ็ม พี ก็ได้นะครับ ขนาดไซส์ใหญ่น้อยนะครับไซส์สักหกร้อยใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมในเดสก์ท็อปเหมือนเดิมก่อนนะ Export เลยนะครับ กราฟิกนี่ก็ดีอย่างนะครับ เพราะว่าไฟล์มันเราสามารถตั้งความใหญ่น้อยได้นะครับอ๋อชื่ออะไรนะอืมเออ นี่ อันนี้อันนี้ตั้งไว้หกร้อย dot per inch นะครับ หมายถึงว่า ใหญ่ได้คุณภาพภาพชัดเจนมากนะครับถึงประมาณนี้นะครับ ดูชัดมาก อย่างนี้เป็นต้นนะครับใน Sibelius ในการทำโน้ตและคอร์ดนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านผลิตโน้ต I Start a Joke ส่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ